แฟนคลับ Official
นัดเดี๋ยวโอ้สายเพราะนัดเลยเนี่ยแม่งเอ้ย
โอ้บอกพี่แหละ ไม่ว่าพี่นั่นแหละพี่ไม่ชวนผมน่ะ
เพราะเองไม่รู้เพราะเองแหละเนี่ยและไอ้บอยเนี่ยไม่รอพวกเราเลยเนี่ย
เออก็เพราะพี่อ่ะพี่ทำตื่นสายผมตื่นสายตามไปเลย
เพราะเองเองคนเดียวเองคนเดียวเมื่อคืนดูบอล่ดึกเพราะเองไม่รู้แหละพี่โทษเอง
ไม ไม่ ไม่พี่อะชวนผมอ่ะผมก็ตามนะโอ
ไม่ มาทางนี้ไม่ใช่ทางนู้นมานี่
้ยโเดี๋ยวมัน
เก้าอ่ะแรกเก้าอ่ะ
เอาไปทางผิดทางพี่ก้าวทางนี้
โอ้ ยมันขับอะไรอยู่แม่งก็โดนอาจารย์บังคับให้แบบทำไอ้นี่หรอกเอาแล้วพวกมันทำอะไรกันอ่ะ
โอ้พี่ต้องเลี้ยงข้าวผมเพราะพี่ทำผมตื่นสาย
ไม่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 
โย
ไอ้
เพื่อนโยเดี๋ยว
โอ้
ไอ้บอยมึงไม่รอกูเนี่ยมึงไม่รอกูอ่ะ
ยมาก็มาช้า
เออ
แทนที่มาด้วยกัน
มึงตื่นสายห่า
แล้วทำไมมึงไม่รออ่ะฮะมึงไม่รอเพื่อนกันเปล่าฮะ
กูอยากรีบมาไงเดี๋ยวก็โดนทำโทษอีกโอ้
มึงมึงมึงเพื่อนเปล่าฮะมึงเพื่อนไหม
อีกสักทีไหม
ฮะ มึงมาดิก็มาดิก็มาดิ
เออพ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 อใจเย็นพอพอพอ
เดี๋ยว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 
เอาหน้าเอาหน้า
เดี๋ยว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 มึงอ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวมึงมึงอ่ะมึง
จะเอาใช่ไหมอ่ะเอาใช่ไหม เออเอาเฮ้ยอะไรกับเพื่อนกูอ่ะเอาเป็นรุ่นน้องแล้วเอาเอาปีนเกลียวเฮ้ยเอาเอาเฮ้ย
เอาเอา เอาสักทีนะ
พอดีหัวร้อนหน่อยครับพอดีเมื่อเช้าโดนแม่ด่าครับ
อ๋อโอโอโอเคโอเค
อืมเข้าใจเข้าใจแม่ชื่อจื้อเอ้ยไม่พูดดีกว่า
เฮ้ย อย่าดีกว่าอ่ะแล้วพวกนาย
มาด่าหรือ
ทำไมเมื่อนั้นไม่ใส่ชุดนักเรียนมา
ใช่ใส่ชุดไปเวทมาทำไม
เออทำไมไม่ใส่มา
เออ
กดวิวให้แหกอ่ะกลัวทำไมโอ้โห
เอา
อาจารย์เขาไม่ให้ใส่นุ้ย
เออเดี๋ยวก็โดนตีตูดน่ะเออ
เออ
ผมต้องกลัวมันไม่มันไม่กดไม่ใช่พ่อผมนี่
อืม
โอ้ยโอ้นักเลงว่ะเราอ่ะ
เออเออปล่อยมันไปเราเราไม่รู้จักมันไงมันเป็นรุ่นน้องเราก็จริง
อ๋อ
ปล่อยมันไป
อันนี้แม่ง
ใส่ไม่ดีเลยชอบ
ปล่อยปล่อยเปล่าปล่อยเลยเปล่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิ
พวกนี้
เดี๋ยว
เซฟ
พวกนี้นี่มันอยากลองของนี่หว่าก็ไม่รู้นะ
เออ
โอเคทุกคนทุกคนคือวันนี้เรามาเรียนพิเศษกันพร้อมชั้นใช่ไหม
เอ้าเป็นไรเนี่ย
ใช่ทุกชั้นเลย
พร้อมทุกชั้นอ่ะงั้นเดี๋ยวขอเช็คก่อนใครรุ่นเดียวกับกูบ้างมายืนตรงนี้สิ
ใช่
เย้สวัสดีครับ
เสือกไป
โอ้โทษโทษโทษ
ใช่
เดี๋ยวมึงสองคนไม่ใช่สิมึงไปนู่นสิ
มึงไปนู่นสิ
อ่ะเหรอ
ไอ้เก้าอ๋อมีแค่สามคนเหรอที่เหลือเป็นรุ่นน้องเหรอ
เอ้าผมไม่ใช่เหรอ
มา
ผมรู้จักพี่ตั้งนานแต่ผมลืมชั้นเลยอ่ะ
ไม่ แล้วแล้วมันเป็นอะไรนะมันตื่นยังไง
โอ้
อ่าพี่ก้าวเขาหลับพี่เขาเขาหลับหน่อยเมื่อคืนไม่ได้นอน
หลับใน
ช่างมันเอ้ยเดี๋ยว
อ่าฮะอ่าฮะแป๊บแป๊บแป๊บ
ไอ้นัทมึง
ปิดเพลงก่อนอะอะไรนะอะไรนะ
ไอ้นัทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เออเอาไปว่าไม่มีอะไรแล้วเอาเป็นว่า
โอ้เราอะมัวแต่ฟังเพลง
ไอ้นัทมึงไปด่าเขาว่าไปใส่ชุดไปเวทมามึงก็ใส่ไม่ใช่เหรอ
ผมใส่ผมผมหนาวผมเลยใส่นี่มาเออ
อ๋อใส่ฮูดมา อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยพี่ไม่เห็นบ่นพี่ก้ามเลยพี่ก้าวใส่มา
บอย นี่ชุดนักเรียนใช่ไหม
ฮะ
อ่าอ่าคลิปยังไม่จบนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ต่อนะครับวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีเว็บดีๆมาให้น้องๆเล่นนะครับผมนั่นก็คือเว็บ เอ ที เอ็ม ขีดสปินนั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่ม ไอ ดี เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาขั้นตอนแรกเราสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับแล้วทางเว็บเนี่ยมีสอนวิธีสมัครและเติมเงินด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วสิงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนละกันนะครับผมอ่ามาแล้วครับทุกคนเว็บนี้นะครับมีสุ่มอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนะครับผมอันที่สองเนี่ยจะเป็นสุ่ม ไอ ดี หมวก F นะครับผมและอันที่สามจะเป็นสุ่มเพชรน่าสนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสุด Exclusive เลยนั่นก็คือสุ่มคอมมือถือ Gaming Gear เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคน อย่างนี้ต้องเติมหน่อยละเราจะสามารถเติมเงินได้ทั้งสามช่องทางเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับว่าอันไหนเนี่ยเปิดการใช้งานบ้างนะครับก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางเว็บเนี่ยมีสอนอยู่แล้วครับผมนะอ่ะเรามาลองสุ่มสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะสุ่มท่าปักธงนะครับผมก็เราสามารถเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อลุ้นรับของแรนะครับผมหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็ลุ้นอยู่ดีนะครับนะงั้นเรามาจัดกันเลยละกันนะครับนะมา เฮ้ยเฮ้ยเกือบได้เพชรบ้าเอ้ยมาอีกรอบแล้วกันนะครับนะไม่ยอมเว้ยมามามา เฮ้ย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  โอ้หกสิบเพชร เออ มามาอีกรอบมาอีกรอบครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับมา มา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  เฮ้ยทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเฮ้ย ผมช็อกเลยเฮ้ย What ได้มาเฉยอ่ะโอเคครับผมพอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เราทักไปที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้มีชื่อว่า เอ ที เอ็ม สปิน ดอท คอม เติมเกมสุ่มรางวัลนะครับโอเคส่งข้อความไปเลยนะครับ พี่ครับผมสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะครับรอเขาตอบนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยรับซื้อคืนด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นนะครับทุกคนอ่ะตอบมาแล้วทุกคนงั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันโลดอ่านี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนอ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับผมนี่นี่นี่เป็นไงโคตรเท่สุดตรงลำโพงวัดโคตรจ้าวครับทุกคนเป็นไงเป็นไงนะครับโอเคครับใครที่อยากมีแบบผมนะครับเว็บนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเว็บนี้มีชื่อว่า เอ ที เอ็ม สปิน ดอท คอม นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละเราไปดูคลิปของเรากันต่อได้เลยครับผมไปโอเคไอ้เก้าเดี๋ยว
อันนี้พี่พี่ไปสั่งสั่งร้านไหนมา
เออเออมึงสั่งร้านไหนมากูอยากทำมั่งว่ะ
แม่ออมสินเขาทำให้
แม่ออมสินเหรอแม่ออมแม่
เอ้ยผมอยากผมอยากอยากสั่งบ้างว่ะ
ใช่เหรอโอ้
คนนั้นนะ
<laughs> ออมหนีเลย
ไอยออมสินแม่ร้านแม่ชื่ออะไรอะ
แม่เหรอ
ชื่อจัน
เฮ้ยโดนแม่วิน <laughs> โดนแม่วินไหนๆก็รู้จักกันหมดแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเลิกเรียนนี้ไปไปที่ห้องสมุดกันไหม
ได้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 
เอาไหมเอาไหม
เออพี่ดีม
เออก็ได้ก็ได้
ฮะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไงไปใช่ไป
โอ้ก็ไปนั่งเล่นไง
ไปตีแบดมั้งถามแปลกๆโอ้
นั่งเล่น
อ่ะเอาได้เหรอ
โห
เอ้ยห้องสมุดมีคอมเล่นเกมได้นะเว้ย
เออใช่เล่นเกม
โอเคไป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 
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาว่าไงน้องเอ้ยน้องมาเรียนพิเศษเหมือนพวกพี่ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยหน้าแก่งี้ครูนี่หว่าเข้าเรียนดิเฮ้ย
อ๋ออาจารย์ครับอาจารย์โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์
ไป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 
โอ้ย
เขาเรียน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 
ต้องต้องเข้าเหรอ
โอ้อาจารย์ดูอาจารย์ดูอ่ะโอ้
นี่นี่กูได้นั่งเว้ยกูนั่งนี่
เออผมนั่งนี่กัน
เป่านี่แต่แต่แต่ไอ้บอลมานั่งข้างกูดิบ้าปุ๊เดี๋ยวไอ้ก้าวอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ก้าวมานั่งนี่ก้าวนั่งนี่
ไง
พี่ก้าวหลัง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงได้เอาข้าวมากินไหมมาดิม
ฮะ
ได้เอาข้าวมากินไหมเนี่ย
ไม่วะแต่ไม่รู้กูเล่นก่อนนะวู้
เฮ้ยโอ้ดีเล่นกันมาดิเล่นกันเล่นกันดี
เอ้ยขอกินขนมปังหน่อยดิใครมีขนมปังบ้างอ่ะ
นี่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 
เข้าใจมากเข้าใจมาก
ได้ยินครูไหม
ขอขนมปังขนมปังขนมปังเอ้ย
จานจานได้ยิน
ได้ยินครูกัน
ออมสินเอาขนมปังไปอันนี้เอาไปแจกแจกแจกเอาไปเอาไปไปไป
จานนั้นพูดอะไรไม่
อ่านี่น้องไม้เอาไปนี่น้องวินเอาไปนี่
เดี๋ยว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 อาจารย์อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
อ่าโอเคอ๋ออาจารย์เขาอยากได้โอเคอาจารย์เอาไปครับอันนี้ครับกินเยอะๆนะอาจารย์จะได้มีสมองสอนผู้ผม แรงโพด
แรงโพด
เป็นอย่างนี้
เงียบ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 
ครับอาจารย์ครับอาจารย์
เออจานเงียบๆดิ
เอออาจารย์เงียบๆดิ
ไม่ได้ชื่อหายไปไหนวะนะ
โอ้นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอาจารย์
อาจารย์รองมาเลย
อาจารย์ไปนั่งไปนั่งนู่นไปอาจารย์ไปนั่งนู่นไปมาเดี๋ยวผมเช็คให้เองมา
เออมาจารย์ไปนั่ง
ไม่ห้ามหน่อยเหรอ มึงไม่ห้ามกูหน่อยเหรออาจารย์
โอ้อาจารย์ดีเด่นแห่งปี
โอ้ตายแล้วโอ๊ยจะตีผมทำไมอ่ะ
จะเช็คชื่อแล้วจะเช็คชื่อแล้วเงียบเงียบ
ครับอาจารย์
ไหนว่าเริ่มจากใครวะอ๋อ
เกมปะ
ไม่
เกม
เกมปะ
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้พกมาโอ้
ไม่ได้
พกทำไม
โทษโอเคโทษไม่มาขาด
ได้ได้ได้มามามาครับ
พี่ผมเพิ่งซื้อเกมใหม่มาเนี่ย
เช็คชื่อก่อนเช็คชื่อก่อน
วิน
ไม่มาครับ
ออมสิน
ครับ
เดี๋ยว
ไม่มา
ไม่มาได้ไงแต่มันครบ
ขาดที่ขาดมาโดดมาโดด
มันกวนจานเช็คโดดไปเลยเช็คโดดไปเลยอาจารย์เช็คโดดไปเลยครูประจำชั้นผมอ่ะคือใครกวนเขาเช็คหมดนั่นแหละไม่ฟังกูเลยกูนั่งก็ได้อืม
เมื่อกี้เรียกถึงใครแล้ว
ถึงถึงโทครับถึงโทครับอาจารย์
ใช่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 ถึงโทษ
ถึงโทครับ
วิน
มาวิน
วินไม่มาครับ
มาวินไม่มา
ไม่มาครับ
ใช่
เราออกไปแล้ว
ออมสินโอเคนนท์
มาครับ
ไอ้ที่มันพูดเชื่องช้าจังวะ
อะไรวะ
เก้า
อ๋อนี่ต้องกูต้องเอาสมุดตบแรงๆหนึ่งสองเก้าเก้าเก้าตื่นตื่นตื่นเอ้ยเมื่อกี้มึงฝันเว้ยมึงเมื่อกี้มึงฝันว่ามีใครตบหัวมึงเว้ยกูเลยช่วยมึงทันถอดหูฟัง
อะไรนะ
อาจารย์เรียก
มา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 
บอย
มาครับ
ฟังตีต่อ
ฟังแต่เพลงเออครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยว
โอเคทุกคนครบแล้ว
กูกูเดี๋ยวอาจารย์
โอเคครับอาจารย์ครับอาจารย์
บ๊ายบายนะอาจารย์
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 กลับมากลับ
เดี๋ยวยังหมดคาบเลยรีบเหรอ
ดิมไม่น้อยใจนะเว้ย
กูไม่ได้อยู่ในสายตาแม่งเหรอวะ
จานจานลืม
จาน
คนหรือเปล่าจาน
ลืมใครอ่ะ
มี
ผมอ่ะ
ผมกูใช่
ดีมคุงแปดแปด
ใช่ผมเองผมมามานะไม่ใช่ไม่มามานะ
โอเค
ครับ
นี้มากันเกือบครบขาดไปหนึ่งคนเนาะขาดวินเนาะโอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจานกูมาจาน
เอาเอาวินมาใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวอาจารย์ครูประจำชั้นผมอะเขาเวลาผมเรียนกับบอยกับก้าวอะเวลาใครที่เป็นแฟนกันนะเขาห้ามนั่งใกล้ๆกันนะอาจารย์เนี่ย
ใช่
สองคนเนี้ย
ในนี้คนเป็นแฟนกันเหรอ
สองคนนี้ผมผมเห็นประจำตอนพักเที่ยงอะจูจีกันตลอด
บอกห้ามนั่งใกล้ๆกันใช่ป่ะ
ทุกคนนั่งทุกคนนั่งทุกคนนั่ง
ใกล้ๆกันใช่ป่ะโอเคงั้นเรา
เดี๋ยวแต่เราไม่ได้เป็นแฟนกันไงโอ้ย
โอ้ยมือ
ไอไอวินนะต้องสลับที่กับใครสักคนละ
มาเดี๋ยวนั่งขั้นกลาง
เออไม่ต้องอย่างนั้น
ได้กันดิ
ไป ไป
ไปไปสับที่กัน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 
ไปนั่งที่ไปนั่งที่จะเริ่มสอนแล้วไปนั่งที่
โอ้ยทำไมอาจารย์คนนี้มันน่าเบื่อจริงๆเลยวะ
เดี๋ยวนะเหมือน
เปล่าครับอาจารย์ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับอาจารย์ไม่มี
เปล่าครับ
เหมือนมีคนแต่งตัวผิดระเบียบมาไหนใครรู้ตัวแต่งตัวผิดออกมาดิ
กูว่าแล้วมันต้องโดนกูว่าแล้ว
ใครอาจารย์ใครอาจารย์
เร็ว
ไม่มี
ใครรู้ตัวลุกออกมาอย่าให้ต้องเดินไปหา
ไอ้ดินกระเป๋ากู
นี่วางไว้ตรงนี้กูไม่เห็นหน้ามึงเดี๋ยวไม่ได้คุยกันไง
เฮ้ยนนท์นนท์จะออกไปนะนนท์
อาจารย์ครับสองคนนี้เลยครับสองคนนี้เลยครับน้องสองคนนี้เลยครับสองคนนี้ครับไม่ได้โบยเลยอาจารย์ไปลุกไป
อาจารย์แต่งชุดผิดอ่ะ
อาจารย์เอางี้คนแต่งชุดผิดเดี๋ยวต้องนั่งข้างหน้าเฮ้ยไม่กับออมสินมานั่งหลังมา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 
เนี่ยนะคนเนี้ย
ไอ้วินมึงไม่ต้องมึงไปนั่งหน้าเหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ้พวกพวกผิดระเบียบ
เออแย่พวกผิดระเบียบ
หลังเลย
อาจารย์ยืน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 มา
คนแต่งตัวผิดยังจะเล่นอีก
ทำไมห้องนี้ห้อง
สักทีสักที
ฮะ
ทำไมห้องนี้ห้องเดียวมันวุ่นวายอย่างวะ
ใช่ไหม
หลังทีเดียวทีเดียว
ดีโอ้ดีอีกทีจานขอแรงกว่านี้เอาแรงกว่านี้แรงกว่านี้จาน
ก้นหรือมือ
โอ้อาจารย์จะให้เลือกทำไมอาจารย์ก็ฟาดไปเลยสิ
ฟาดไปเลยจ้า
เออครูประจำชั้นผมนี่เขาไม่พูดเลยนะเขาฟาดเลยนะ
ไปไปนั่งที่จะได้สอน
เอา อ๋อเอา
วิ่งออก
มันโดนเรียนจานมันโดนเรียน
เจ็บแล้วหายเจ็บแล้ว
โดนเรียนจาน
ไปนั่ง
ที่นั่งที่นั่งผมอ่ะ
ไม่ลงโทษเนี่ยน้องน้องต้องไปนั่งข้างหน้า
ไปดิ
เร็วเร็ว
ไป
เออ
โอ้ยพวกแบบไม่ยอมใส่ชุดนักเรียนมา
โอ้เกลียดเกลียด
เดี๋ยวนัด
อะไรพี่
เอ็งมั่นใจเลยบอกเอ็งใส่ชุดนักเรียนมา
ผมใส่มา
ไหนถอดให้พี่ดูสิ
เอ้ยถอดไม่ได้ผมไม่ได้
เนี่ยนะ
ไอสัตว์
ใส่แล้ว
ร้อนชิบหายบอกหนาว
ร้อนจนไข่เปียกเลย
เขาใส่ชุดนักเรียนมาอยู่เขาแค่ใส่ชุดกันหนาวครับ
อ๋อ
ผมก็ใส่ชุดกันหนาวนะ
กันหนาวเหรอ
นั่นกันหนาวเหรอนั่นน่ะอาจารย์สอนสอนเนี่ยผมอยากกลับบ้านแล้วง่วง
โอเค
ครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
เล่นเกมต่อเลย
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
โอ้ยมาทำไมเนี่ย
ทำไมแม่กูต้องให้โรงเรียนพิเศษด้วยวะ
พี่ก้าวพี่ก้าวพี่ก้าว
ไข่เนี่ยเปลือกของมันเนี่ยมันจะ
ติ๊งนิ่งนิ่งนิ่งติ๊งนิ่งนิ่งติ๊งโดนแน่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 
เออ
เออโอ้โหอะไรอาจารย์ตีผมทำไมอ่ะก็ไก่กับไข่อะไรกันก่อนกันไม่ใช่เหรอใช่ไหม
น้ำมันตั้งแต่ต้นคาบแล้ว
อ้าว
น้ำมันตั้งแต่ต้นคาบแล้ว
อะไรอ่ะวิชาไหนแล้วอ่ะ
หลับหลับในวิชาเรียน
แล้วเนี่ยตอนแรกวิชาวิทย์เนี่ย
อ๋อเหรอ
เออหลับเนี่ย
เออแย่ว่ะ
ผมเมื่อคืนผมดูบอลไงอาจารย์เออเอาไปว่าผมปวดฉี่อ่ะผมปวดเยี่ยวอ่ะจบไหมผมปวดเยี่ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหม
โอเครีบไปรีบมา
โอ้ผมรีบไม่ได้หรอกจานมันจะจะให้เพื่อนน้องผมมาก็ได้นะ
เออจานอยากไปด้วย
หนึ่งห้าเร็ว
หนึ่งโอ้จาน
ผมไปด้วยได้ปะจาน
ถ้าวิ่งไปนี่เยี่ยวแตกเลยนะจานไปก็ไปห้องน้ำทางไหนวะเนี่ยเอาทางนี้ โอ้หิวก็หิว มันกินก่อนก็ได้วะ ห้องน้ำชายโอเค อุ้ยทำไมมันตุยตุยวะมัน มันจะออก สักหน่อยแล้วกัน ขี้ไม่ออก มันตุยตุยแต่มันขี้ไม่ออกไม่เป็นไร ฉี่เหมือนเดิมแหละ ทำไมเหมือน มีคนอยู่ที่นี่ด้วยวะ ไม่มีหรอก
เกม โอ้ย
อุ้ยก้าวมึงไม่ใช่ผีใช่ไหมโอ้ย กู
ตื่นก่อนเพื่อนกูไม่ได้ผี
กู กูหลับยาวเลยเหรอ
เออ
แล้วกูไม่อาจารย์ไม่มีมาปลุกใช่ไหมไม่ได้กูไม่ได้ไปห้องน้ำใช่ไหม
เออไม่
โอ้โหแม่งฝันแบบกูรู้สึกจริงๆเลยนะเอ้าแล้ว
ฝันนะ
ที่เหลือ เอ้า
อ๋อลงไปห้องสมุดแล้วอืมลืมไปแล้วเหรอ
เอาเออว่ะเอองั้นงั้นไปไปไปเอ้ามึงก็อยู่นี่แล้วเนี่ยบอย
ตบหนึ่งที
อ๋อ
ตื่น
อืม
มึงหลับพร้อมกูใช่ไหมสารภาพมา
กูไปตั้งแต่ก่อนที่เขาจะบอกแกใครแล้ว
อืมนั่นแหละไป
ไป
เราไปข้างล่างกันเถอะ
กระเป๋า
เออใช่กระเป๋าไปกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าอ้าว
อ๋ออ่ะนี่นี่นี่
โอ้สวัสดีอาจารย์
เจ๊ตึงตึง
อ๋อครับสวัสดีครับอาจารย์
จานไปแล้วนะจานสวัสดีครับโอ้วันนี้ได้ได้เรียน
อาเฉิง
บาย
เยอะมากเลยขอบคุณมากครับอาจารย์
ใช่ผมความรู้ความรู้เต็มหัวความรู้เต็มเปี่ยมเลย
ใช่ความรู้แน่นเปี้ยเดี๋ยว
เอาหน้าตั้งใจเรียนไป
ทาง
ชิว
ครับจานครับจาน
ทางนี้ทางนี้ถูกแล้ว
อ๋อนี่ไงพวกมันอยู่นี่ อ๋อ
โดดลงไปโดดลงไปแล้ว
อย่า ใจเย็นเพื่อนบอยแต่คือกูอยากจะเล่าให้ฟังมากเดี๋ยวรอรอเล่าทุกคนเลยแล้วกันแม่งแบบหลอนจริงๆอ่ะ
โอเค
ความรู้สึกเหมือนแบบมันเป็นความจริงเลย
โอ้ฝนตกอยู่ด้วย
เดี๋ยวฝนตกเหมือนในฝันเลย เอาช่างช่างมันเถอะอืม
อืม
คิดไปเอง
อากาศก็เย็นดี
เออคิดไปเองแหละมามามา ไหนวะห้องสมุด
ภูเก็ต
ทุกคน
เปลี่ยนโรงเรียนได้ไหม
มาแล้วทำไมไม่ปลุกกันทำไมไม่ปลุกกันฮะทำไมไม่ปลุกกันเอ้ยไปนั่งเลยมานั่งด้วยกัน
ก็พี่หลับอ่ะ
อยู่ไหนวะ
นั่งด้วยกัน
แล้ว
มาที่ทำไมทุกคนไม่ปลุกกันวะ
อ่า
นั้นนั้นลุกมาเลย
โถเอ้ย
นึงไปนึงเอาอันนี้ก่อน
เล่นเกมอยู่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 กำลังตีป้อมอยู่เนี่ยโอ้
อร่อยมากเลยงำงำงำ
จบแล้วทุกคน
เออพี่ดีม
ฮะ
ผมผมถามความมั่นใจครั้งหนึ่งมาที่นี่ทำอะไรนะ
อืม ก็เอาตรงๆไหมไม่มีอะไรหรอกแค่อยากตากแอร์แล้วก็หาอะไรเล่นสนุกๆแค่นั้นเอง
อ๋อเหมือนที่คิดว่าพี่คงไม่น่ามาเรียนหรอก
ใช่ โอ้โถ
ห้องสมุดพี่เดม
ฮะ
ที่ห้องสมุดนะพี่จะมาเล่นได้ไงโอ้
ออมสินวันนี้วันเสาร์แล้วอีกอย่างเรามาเรียนพิเศษแล้วอะไปดูดิอะมีครูคุมไหม
ไอ้ป้อมมากัดไอ้ป้อมมากัดหืม
ดู
พี่
หืม
ครูทิพย์อะครูทิพย์
เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นที่ของเราฟรี freedom
ถ้าเสียงดังไปครูไม่ไม่รู้ตัวเหรอ
เออทุกคนจะเล่าอะไรให้ฟังจะเล่าอะไรให้ฟังตอนกูหลับอ่ะคือกูฝันว่าครูเนี่ยปลุกกูว่าแบบประมาณว่าแบบกูหลับในคาบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้กูไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำชายด้วยนะแล้วเนี้ย
ไม่ อือฮึ อ๋อ
กูไปฉี่แล้วหันไปเจอผีเว้ยผีผู้หญิงเรื่องเรื่องจริงกูไม่ได้โม้นะเว้ยกูฝันอย่างนี้จริงๆกูสะดุ้งตื่น
ฮะก็
เออ
เลย
แค่ฝันนะพี่ก็แค่ฝันน่ะนะ
เพื่อน เพื่อน
หืม
ไหมอ่ะ
แต่ตอนนี้กูคิดว่าเหมือนมึงกำลัง present งานอยู่เลยเว้ย
เออ
อ๋อเหรอ
เหมือนนะ
เฮ้ยเรามีงานเรา present เหรอ
เอาสวัสดีครับนี่เราจะมา present งานนะครับนี่เห็นจอด้านบนไหมครับไม่ใช่
ไม่เห็นจอเชี่ยอะไรเลยครับ
เฮ้ยไอในคอมนี้มันเล่นเกมอะไรได้บ้างครับทางโรงเรียนนี่สเปคคอมแรงปะ
จริงๆสเปคคอมโรงเรียนมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอ่ะมันเล่นได้ไม่กี่อย่าง
ไม่เป็นไรกูมีโน้ตบุ๊กส่วนตัว
ผมมี Nintendo ก็เล่นได้แต่
โอ้อะไรวะ
แบตหมดก่อน
มันมันมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างอะที่มันเล่นด้วยกันได้อะ
ผมหิวอะพี่
เดี๋ยวไม่อย่าเพิ่งจะจะกินอะไรตอนนี้
พี่ดิม
อะไรฮะ
ผมหิวอ่ะ
จะกินตอนนี้เลยเหรออ่ะงั้นไอ้วินอืมมึงรู้ใช่ไหมมึงรู้ตัวใช่ไหม
อ๋อพี่ดีมารีว่าแม่ผมเรียกกลับบ้าน
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรแม่มึงกับกูนี่สนิทกันไม่เป็นไรมานี่มานี่
ไงพี่
มานี่มานี่มานี่มึงอยู่ใกล้ๆบ้านกูด้วย เดี๋ยวมึงให้ให้ไอ้สองคนนั้นน่ะ ที่มึงเพิ่งรู้จักกันน่ะพาไปซื้อขนมมาให้พวกกูหน่อย
อ้าวเหรอเออ
มาเอาตังค์เอาตังค์มา
นะ ตังเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ เออ ไปนี่ก่อนไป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 ก่อนเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ไปเนี่ยเอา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 ไอ้สองคนนั้นไปด้วยที่ใส่ชุดไปเวทอะไป
เร็วๆนะขอขอมาม่าเผ็ดขอมาม่าเผ็ด
สองไป
ไปไปไปเร็ว
ขอรีรสต้มยำ
ขอมาม่าเผ็ดรสคูณคูณยี่สิบขอมา
ขอ นมด้วยขวดหนึ่ง
ๆเออนั่นแหละนั่นแหละไป เอาขนมมาเยอะๆเลย
เป๊ปซี่มาด้วย
เออ
พึ่งมะนาว
เร็วๆนะ
เดินแตกกันเลยนะ
เออนี่มันหกโมงแล้ว
เออ
ไปดิ เอ้ามองอะไรอ่ะ เอาเฮ้ย
เออทางไหนอะครับ
ออก เอาไอ้วินน้ำไปดิ เด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย เอาไป
โอเค
โธ่
ตามวินไปตามวินไป
ไอ้นัทโดนล้วงนัทนัทนัท
เอาชี้ชิบหายเอากูแตก
เล่นเกมอะไรกันวะ
โอ้ย
เออมาให้ดูดูเด็กใหม่ถึงตอนนี้เท่าไหร่แล้วแนนโนอะ
อ่าเพิ่งดูตอนที่สอง
เฮ้ยเออนั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วยยังไม่ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
เกิดเกิดทันปะนัท
เปิดเลย
ทันอยู่พี่ทันอยู่ห้าวิห้าวิ
ไม่
พี่
เออ
กูจะตายแล้ว
โคตรพีคเลยตอนเนี้ย
แล้ว
อืมดูต่อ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 
พี่บอยช่วยกูด้วยกูจะตายแล้ว
ฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเกิด
เดี๋ยวทุกคนเงียบๆก่อนไม่ได้ยินเสียงน้องเขา
ฮัลโหลพี่
ฮะ
เรายังไม่กลับกันอีกเหรอพี่
โอ้ยน้องอยู่ต่อก็ได้เนี่ย
มืดแล้ว
ขนมก็กำลังมีเลย และอีกอย่างเดี๋ยวพี่ยังดูไม่
ไปผมไล่
กลับเลยก็ได้ไป เรากลับเลยกันดีกว่าไป
พี่
เอานัทเอา
เออโอเค
กลับแล้วเหรอ
อืมก็ไฟมันดับหมดแล้วอะ
ยังเล่นไม่จบเลย
เอาแล้ว แล้วกู
กลับเถอะไป
แล้วกูเล่นอยู่แล้วแล้วอยู่ดีมันดับ
อ่าพี่
เออไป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 
นะ
พี่ดีพี่ดีพี่แฟนผมหาย
ฮะ เอา
เอา
อยู่นี่
ออมสินเฮ้ย จะมีเรื่องตอนนี้ไม่ได้นะ อ๋อ
อ๋ออยู่นี่
ไปทุกคน
ตกใจหมด
ปาปา
เอ้า ชิปประตูล็อก
อะไร
เอา
อ่ะจริงเหรอ
เออ
เอา
เอาไงอะ
เอาชี้
ไอ้ดันนี่ดัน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 
ดัน
ไม่ได้อ่ะเปิดไม่ได้เลยอ่ะ
ชิปหายแล้ว เอาไงดีวะ
เหมือนระบบไฟมันตัดเปล่า
มีทางออกอื่นปะ
มันมันมีมันก็ล็อกหมดแล้วดิถ้ามันตรงนี้มันล็อกอะทางอื่นก็
มาดูฝั่งนี้ผมหน่อยพี่มาดูฝั่งนี้ผมหน่อย
โอเค เดี๋ยวพี่ไปกับเองฝั่งนู้น
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยชิมืดหมดเลยอะ
พี่ มันทางนู้นทางออกใกล้สุดแล้ว
ใครมีไฟมั่งอ่ะ
ไม่มีเลย
เลยพี่มีแต่คุกกี้อะพี่
ชิบหายแล้วอาจารย์อยู่ปะวะ
อาจารย์แต่แต่ห้องอาจารย์น่าจะเปิดอยู่ว่าเนี่ยไฟอยู่นี่
จารย์
จารย์
อาเจิง
อาเจิง
ไอ้โลน
อาจารย์สกาย
แก
หายแล้ว
หลับแล้วมั้งอ่ะ
แล้วทางนู้นมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวออมสินใช่ไหมโอเคโล่งใจไปนึกว่าจะมีอะไรไม่น่ามีเลยหรอกมั้งโรงเรียนเนี้ยเปิดไม่ได้อ่ะ
บ้าบอ
เฮ้ยทำไมกูเย็นเย็นหลังวะไอ้เหี้ย
มันจะอะไรแปลก
เจออะไรอย่าอย่าพูดแบบนั้นสิหลังอะไรอย่าพูดแบบนั้นมัน
พี่ดี
ไม่มีอะไรหรอก
พี่ดีผมผมผมรู้สึกหนาวขึ้น
พี่ได้กลิ่นทูบอ่ะได้กลิ่นทูบอ่ะ
นัดเองเองใส่เสื้อหนาวเอ้ยทำไมพี่ไม่วิวหลังอ่ะ
พี่ได้กลิ่นทูบจริงเนี่ยจริง
เฮ้ยอย่าพูดให้กูกลัวได้ไหม
พี่เห็นอะไรข้างหลังจริงพี่
กูเริ่มกลัวไปหมดแล้ว
มันแวบมันแวบมันวืดไปเลย
ไอ้นนท์จุจุมึงนี่
จริงๆนะพี่
โทษจุจุ
เอาเอานมเอานมมากินแก้เมา
เล่นเกมต่อไหมพี่จะได้หายกลัว
พวกมึง
ไม่ใช่เรื่อง
ได้เหรอ
เอาไงว้ายกูเห็นชัดเจนเลยชิบหายแล้ว
เดี๋ยวเลยพี่
หลัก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 เอาเบา
โอเค
เก้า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 
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหน
เก้า
ไม่อยู่แล้ว
เก้า แม่มึงอยู่ข้างหลังเพื่อน
หนีแล้ว
อ้าวสวัสดีแม่
แม่ไม่ใช่แม่มึงหนีสิไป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 แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูแอบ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 แล้ว
เดี๋ยวพี่
เอ้าเฮีย
กูแอบแล้วทำไมมัน เอ้า
แฮ่
ไปแอบสิกูแอบแล้ว
รู้แล้ว
เฮ้ยผีมาดิช่วยลูกแอบแอบไปแอบสิ
พี่ดิมตามมาพี่ดิมตามมา
กูแอบแล้วกูแอบแล้วกูจะแอบแล้วกูไม่สนกูจะแอบแล้วกูแอบแล้ว
ผมมีนี่ผมมีนี่ผมมีตู้ลง
กูแอบแล้วกูแอบแล้วอะไรจะเข้ามาทำไมก็กูแอบแล้วไงเอ้าออกไปออกไปออกไปสิมึงก็ไปแอบกับพวกมึงไปดิไปกูบอกว่ามึงฟังปากกูนะมึงฟังปากกูกูแอบแล้วโอเคกูแอบแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทำไมมันเงียบแปลกๆวะทำไมมันไม่เหมือนวันอื่นๆที่แบบมันยังตลกตลกกันอยู่เลยวะฮัลโหลอืมถ้าหันไปไม่น่าจะเจอหนึ่งสองแวบยิงไกลด้วยกูไปแล้วไฟเปิดแล้วนี่หว่าเช้าแล้ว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 ประตูประตูเปิดได้แล้วกูลืมกูลืมกุญแจกุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจกระเป๋าไปแล้วไปแล้วเอ้าไม่ใช่ทางออกนี่หว่าแล้วโอ้ยมันจะมาหลอกเลยกูนักหนาเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ โอ้ กูรอด กูรอด ทุกคนไปไหนกันหมดอะ ทุกคน ทุกคน ไปไหนกันหมด ทุกคน เอ้า เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลย กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทางออก ทางออกอยู่ไหนวะ มันมันเป็นทางออกไม่ใช่มันเป็นทางแบบนี้ได้วะ ชิบหายแล้ว ทางนี้ทางนี้ก็ได้วะ กูชัดเลยชัดเลยกูไปเร็วกูไปเร็วกู ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ ว้ายโอ้ยโอ้ยบอยบอยปะจะปะกะสปะกะจะปะกียา
เป็นอะไรฮะ
ทำหน้าอย่างกับเจอหมี
ก็ใช่ไงกูเจอไง
เจอบ้าอะไรพี่หลับไง
หลับเหรอเราเราได้ไปห้องสมุดกันยัง
ห้องสมุดไรยังไม่หมดพี่ยังไม่เริ่มนี่เลยพักเที่ยงอ่ะเราอยู่วิชาอะไรวิชาคณิตอยู่
อันนี้ไก่กับไข่อยู่ใช่ไหม
ไม่ตอนเนี้ย
ไม่
วิชาคณิตแล้วมันจบไปตั้งนานแล้วไก่กับไข่นะ
เออ
บอยมึงหลับใช่มึงหลับมึงต้องหลับพร้อมกูดิ
หลับเฮียเลย
เอ้า
กูนั่งเล่นเกมอยู่
เอ้า ไอ้ก้าวมึงปลุกกูใช่ไหม
วาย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 
มึงปลุก
อะไรกูฟังเพลงอยู่
อะไรวะ
ครับผม
อืมงั้นผมขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วกันผมปวดฉี่ด้วย
ได้
จานจานขอไปด้วยได้ป่ะจาน
ได้รีบไปรีบมา
เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนในฝันเลยวะ
อะไรพี่
เหมือนอะไรครับ
อืม ช่างมัน
หลอน
ไปไหมเนี่ย
เราอะ
กูให้เวลา
อยู่มาเยอะแน่เลย
เดี๋ยวนะกี่วินะกี่วินะ
ห้า
ห้าโอ้โหเหมือนในฝันไปอาจารย์เอามากกว่าห้าวิได้ไหมอ่ะ มันเหมือนในฝันเกินอ่ะ
กูให้หนึ่งนาทีอ่ะ
โอ้
โอ้
เฮ้ยเจอจริงๆนะเว้ยมึงต้องเชื่อกูนะมันเหมือนความรู้สึกจริงๆเลยนะเว้ย
โอ้ยไปเถอะ
โอ้พี่พี่หลอนแล้ว
ไปไปล้างหน้า
เข้าน้ำได้ไหมพี่
ไปล้างหน้าไป
โอ้
ห้องน้ำเนี่ย
อะไรวะห้องโอ้ เดี๋ยวห้องน้ำมันมืดแปลกๆ ในฝันมันดีกว่านี้มันเหมือนจริงมากเลยนะ ดูแนนโนเออ อะไรวะ โอ้โหห้องน้ำ เชี่ย กูกล้าเข้า อะ เอาละแม่งเข้าปุ๊บแม่งตุ๋ยมันในฝันเป๊ะเลย ถ้ารอบนี้ออกขี้ออกคือ โอเคกูไม่ฝัน มาแต่ดีนะฝนมันไม่ตกเออแสดงว่าเราฝันแหละคิดอะไรมาก เฮ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วตุยเหมือนกันด้วยแต่ขี้ไม่ออก นี่ฝันเป๊ะเลยแต่ดีนี่มันไม่ฝนตก ก็ยังดีที่ฝนไม่ตก อ้าว เฮ้ย มันจะแกล้งกูอย่างนี้ไม่ได้นะ ชิบหายละ กู จะออกห้องน้ำดีไหมวะ เฮ้ยถ้าทำตามความฝัน แล้วเอออาจจะคิดมากก็ได้ เยี่ยวหน่อยแล้วกัน แต่ถ้ามันมีผี ชิงชิงหันไปก่อนดีไหมวะ อืม อย่าดีกว่า โอเคเสร็จละ ถ้าหันไปแล้วเจอนี่ผีที่ ฝันนี่คือเรื่องจริงแน่นอน ผ่านไปอีกกี่วันแล้วที่ฉันยังคิดถึงมีแต่รักของเราเท่านั้นที่ทำให้ฉันนึกถึงและฉันยังคอยติดตามยังแอบส่องเฟซและ ไอ จี ทุกครั้งที่ความทรงจำมันแจ้งขึ้นมาทำเอาฉันเศร้าทุกทีโอ้ที่รักฉันอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนฉันแอบหวังให้เธอกลับมาจนฉันน้ำตาแทบไหลโทรศัพท์ของฉันยังตั้งรูปของเราสองคนแต่ตอนนี้เธอจากไปแล้วไม่มีใครให้ซุกซน รูปและวิดีโอทุกความทรงจำฉันยังไม่ลบฉันทำใจพักหนึ่งแล้วฉันก็ตัดสินใจที่จะลบแต่ฉันก็ลบไม่ลงเพราะใจของฉันไม่กล้าพอสุดท้ายก็เก็บเอาไว้ให้จำฝังลึกที่หน้าจอไอจีมันเด้งขึ้นมาว่าวันนี้ในอดีตมันเป็นวันครบรอบของเราฉันเห็นแล้วใจแทบฉีก ฉันคิดถึงสองปีที่แล้วในตอนที่ฉันจีบแต่ตอนนี้มันเปล่าประโยชน์เพราะตอนนี้ฉันไม่มีสิทธิ์ตุ๊กตาที่เธอซื้อให้เป็นของสำคัญที่สุดเธอบอกว่าห้ามทิ้งมันนะแต่ฉันก็ยังกอดอยู่ตุ๊กตาจะรู้ไหมนะว่าแม่มันไม่อยู่แล้วถึงมันรู้และเสียใจแต่มันทำได้แค่หน้าแบ๊วยังจำได้ว่าเราคุยเรื่องอนาคตเป็นแผนผังฉันว่าฉันงงไปหมดแล้วว่าอันไหนความจริงอันไหนความฝันฉันดีใจจังเลยที่เราสองคนมารื้อฟื้นความหลังแต่พอฉันตื่นขึ้นมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นแค่ ความฝัน